เอาละนักเรียนทุกคนส่งการบ้านคณิตศาสตร์ด้วยนะ KruBomb บอกให้เด็กๆส่งการบ้าน เด็กๆส่งการบ้านทุกคน ยกเว้นเด็กชายปลาคาร์ฟที่นั่งก้มหน้า
เฮ้ปะครับ วันนี้ครูคนนี้เดินมาแล้ว แกล้งทำมันคิดเลขเข้มๆเขาไว้
โต๊ะวิเศษตัวนี้เป็นเพื่อนคู่ใจปลาคาร์ฟจะคอยกระซิบคุยกับปลาคาร์ฟให้สบายใจตลอดปลาคาร์ฟทำไมไม่ส่งล่ะลูก
ผมทำไม่เสร็จครับ บางข้อผมก็ทำไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวท้ายคาบครูสอนเอง
ขอบคุณครับ KruBomb
วันถัดมา KruBomb ประกาศกิจกรรมให้นักเรียนมาแสดงความสามารถพิเศษ เด็กหญิงชมพู่ถนัดการเป็นดีเจ เพื่อนๆในห้องเต้นกันอย่างสนุกสนาน เด็กหญิงแบมมีความสามารถด้านการเต้น แต่เด็กชายก้องไม่ได้ออกมาแสดงความสามารถ แต่ชอบช่วยเหลือครูและเพื่อนๆ เช่นเดียวกันกับเด็กชายปาคาร์ฟที่ไม่กล้าแสดงออก จึงได้พูดคุยปรึกษากับโต๊ะคู่ใจ
ฉันไม่เก่งอะไรเลยนะสิ
เอ๊ะฉันจำได้นะ ว่าปะคาบเคยเล่าให้ฟังว่าขุดปูนาได้เยอะมากใช่ไหม
อืม มันก็ใช่อ่ะ แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับการเรียนนี่
แต่มันคือความสามารถพิเศษนะ ใครสามารถหาได้เยอะเท่าปะคาบบ้างล่ะ
ปลาคาร์ฟปกติชอบทำอะไรลูก คุณครูบอมถามเพราะรู้ว่าปลาคาร์ฟไม่กล้าแสดงออก
นี่ขุดปูนาเก่งก็บอกเขาไปสิ เธอใส่ปูนาในกระเป๋าเป้อะจนกระเป๋าขาดหมดแล้วนะ ฉันน่ะทรมานมากเลย อดทนมานานแล้ว วันนี้ขอพูดหน่อย
ผมขุดปูนาได้ครับ แต่ว่ามันมีประโยชน์ยังไงล่ะ มันไม่ได้เอามาใช้ในห้องเรียนนี่
งั้นตอนเย็นลองขุดปูให้ครูได้ไหม ตอนเย็นครูยังไม่มีอะไรกินเลย
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมขุดให้
โอ้ย วันนี้จะขุดอีกกี่รูวะเนี่ยปะครับ
อย่าบ่นสิ ขุดแป๊บเดียวละนะ
ปลาคาร์ฟใช้พลั่วขุดอย่างคล่องแคล่วมากจนได้ปูนาตัวใหญ่
ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหมนี่คือทีมเวิร์กระหว่างคนกับพวก
เพื่อนเห็นก็อยากจับได้บ้างจึงให้ปลาคาร์ฟสอน
ได้เลย ต้องดูที่โคลนแล้วก็ต้องมีฟองน้ำในรูด้วยนะ
เพื่อนๆลองทำตาม บางคนได้ปู บางคนได้ปลาไหลแทน เห็นไหมปลาคาร์ฟอย่าน้อยใจ ถ้าเราไม่เหมือนเพื่อน ความเก่งของทุกคนต่างกัน แต่ทุกคนมีคุณค่าของตัวเอง ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ ทุกคนมีความเก่งในแบบของตัวเอง อย่าน้อยใจในสิ่งที่แตกต่าง เพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องนำไปใช้ในชีวิตจริง สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง